สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ฉันจะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับซีรีส์มาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Monomax นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Dear Hyeri ฮเยรี รักนี้มีไว้เพื่อเธอนั่นเองนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Dear Hyeri นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของจูอึนโฮที่รับบทโดยชินเฮซอนผู้ประกาศข่าวสาวที่เพิ่งเจอกับช่วงขาลงของชีวิต ทั้งเรื่องงานที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ และเรื่องความรักที่เพิ่งเลิกรากับแฟนที่คบกันมา แปด ปี และยังมีปมที่ค้างคาใจเกี่ยวกับน้องสาวของเธอที่หายตัวไปในอดีตอีก จนทำให้เธอป่วยเป็นโรคหลายอัตลักษณ์ และได้สร้างตัวตนที่ชื่อว่าเฮรีขึ้นมา ซึ่งเป็นบุคลิกที่แตกต่างจากเธออย่างชัดเจน และได้ไปพบรักกับผู้ประกาศข่าวหนุ่มหน้าใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน แฟนเก่าของเธอก็ยังตัดใจจากเธอไม่ได้ และพยายามกลับมาหาเธออีกครั้งทำให้เรื่องราววุ่นๆจึงได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Dear Hyeri ฮเยรี รักนี้มีไว้เพื่อเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนะครับที่ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปทั้งหมด สี่ ตอนแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะในรอบนี้จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับตัวเอกของเราที่เป็นโรคหลายบุคลิกนะครับ หรือว่ามี สอง ตัวตนนะครับ ที่นำแสดงด้วยนักแสดงเจ้าบทบาทนะครับ อย่างคุณชินเฮซอนนะครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับ เธอต้องมารับเป็น สอง บทบาทนะครับ บทบาทแรกนะครับก็คือตัวจูอึนโฮนะครับ หรือว่าเป็นผู้ประกาศข่าวสาวนะครับ ที่ชีวิตของเธอในช่วงเช้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าในร่างแรกเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ช่วงตีสี่นะครับ แล้วก็มาถึงตอนประมาณเลิกงานจนถึงสี่โมงเย็นนะฮะ ในร่างนี้ครับเธอคือผู้ประกาศข่าวนะครับ ที่เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ ยังโดนผู้ร่วมงานดูถูก โดนคนอื่นดูแคลน แล้วก็ยังไม่โตในอาชีพการงานนะครับ แต่ว่าเธอก็ไม่ย่อท้อครับ ก็ยังจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปนะครับ ท่ามกลางความกดดันและความดูถูกจากคนอื่นด้วยนะครับ แต่โชคร้ายกว่านั้นนะครับ คือเธอก็ ยังเพิ่งต้องมาเลิกรานะครับ กับแฟนที่คบกันมากว่า แปด ปีไปนะครับ ก็คือรับบทโดยคุณอีจินอุกนั่นแหละ ซึ่งทำให้เธอก็เรียกว่าเคยฝากชีวิตไปกับชายคนนี้มาก่อน แล้วก็เลยพอเลิกรากันไปปุ๊บก็เป๋ไปอยู่พักนึงเหมือนกันนะครับ และด้วยตัวเธอเองนะครับ ก็มีเรียกว่ามีความหลังในอดีตที่น้องสาวของเธอ น้องสาวสุดที่รักของเธอได้หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ และยังตามหาตัวไม่เจอครับ ด้วย ความกดดันและความเครียดทั้งหลายที่พูดมาเนี่ยครับ มันเลยทำให้เธอจึงได้สร้างอีกตัวตนขึ้นมานะครับ นั่นก็คือตัวตนที่ชื่อว่าฮเยรีนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆฮเยรีนะครับ มันก็คือชื่อของน้องสาวนั่นแหละนะครับ ก็คือเธอคงคิดถึงน้องสาวมากครับ ก็เลยแบบ create อ่าอีกร่างหนึ่งของเธอขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นร่างที่เรียกว่าทำทุกอย่างตามใจของตัวเอง และมีอิสระมากๆ และเป็นร่างที่เธออยากจะมีความสุขนั่นเองนะครับ ซึ่งเฮรีนะครับก็จะมาทำหน้าที่เป็นพนักงานเก็บค่าจอดรถนะครับของสถานีข่าวอีกสถานีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตของเธอตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เธอเองนะครับก็เรียกว่ามีอีกชีวิตหนึ่งของเธอไปเลยนะครับ แล้วเธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธอคือจูอึนโฮนะครับ เธอนะครับก็ใช้ชีวิตของเธอไปเรื่อยๆนะครับและคอยตกหลุมรักผู้ประกาศข่าวหนุ่มคนหนึ่งนั่นเองนะครับที่เธอก็ได้แต่เฝ้ารอว่าจะได้แบบได้ไปพบรักกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วสุดท้ายก็ทั้งคู่ก็ได้มามาทำความรู้จักกันและก็รักกันนั่นเองนะครับแต่ทีเนี้ย ด้วยการที่ว่าตัวเฮรีนะครับก็มีชีวิตของเธอเองอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลยน่าสนใจมากๆนะครับว่าพอเมื่อเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาจากร่างหลักที่มีปัญหาทางทางจิตใจใช่ไหมครับก็เริ่มน่าสนใจเลยครับว่าบทมันจะลงเอยยังไงนะครับเพราะว่าตลอดการดูก็คือว่าผมชอบ character ของเฮรีมากเลยอ่ะคือปกติต้องบอกว่าถ้าร่างหลักเนี่ยก็คือคุณชินเฮซอนปกติแหละก็คือเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจสูงก็คือ fight กับทุกคนเลยเป็นคนที่มีความพยายามนะครับแต่ว่าก็มีความอ่อนแอในตัวนะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอมาเป็นเฮรีปุ๊บก็เลยจะกลายเป็นหญิงสาวที่ดูขี้อายดูเหมือนจะพูดน้อยนะแต่ว่าพอเจอคนที่เธอชอบก็คือพูดน้ำไหลไฟดับนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบโลกสวยมากเป็นคนที่ดูแบบอาจจะดูเพ้อเพ้อดูโก๊ะๆนิดหน่อยนะฮะทำให้ character ของเฮรีในรอบนี้ผมไปนึกถึงไอ้น้อง Sadness นะครับใน Inside Out เลยนะครับมีความแบบ Sadness มากเพราะว่าจะดูแบบดูแบบอึมครึมอึมครึมหน่อยครับแต่ว่ามันก็จะมีความร่าเริงอยู่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมบอกเลยนะคุณชินเฮซอนคือสามารถแบ่งสอง part นะครับระหว่างตัวอึนโฮกับเฮรีได้ดีมากเพราะฉะนั้นน่ะคือเราจะได้เห็นเลยว่าสองคนนี้คือคนละคนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอีกอันนึงที่เรียกว่าผู้กำกับคือทำได้ฉลาดมากๆก็คือว่าเขาก็เลยจะแบ่งสองโลกนี้ออกไปชัดเจนเลยคือเวลาเราไปดูโลกฝั่งของตัวอึนโฮอ่ะคือมันจะทำให้เรารู้สึกเครียดกดดันทุกทางจนทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าแบบถ้าเราเป็นเหมือนอึนโฮเราก็คงมีอาการป่วยเหมือนเธอเนี่ยแหละครับเพราะว่าโหโดนกดดันสารพัดเลยแถมอีแฟนเก่าเนี่ยก็คือยังมาทำงานที่เดียวกันด้วยนะครับแล้วก็คอยเหมือนมาบูลลี่มาแบบคอยมาด่าเธออยู่ด้วยครับแต่จริงๆก็คือเขาอ่ะ ยังตัดใจไม่ได้ก็คือพยายามจะมาคอยดูแลอยู่ห่างๆอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่บทคุณอีจินอุกผมรู้สึกว่า ดูว่าถ้าเกิดจะช่วยก็ช่วยเลยอะไรประมาณนี้ครับมันมัวแต่มากักๆอยู่ผมก็เลยแบบไม่ค่อยเชียร์คู่นี้เท่าไหร่ครับผมไปเชียร์คู่รองมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอ part ของตัวอึนโฮมันทำให้เรารู้สึกแบบอ๋อมันเกลียดมันอึดอัดมันไม่ happy เลยนะพอมาดู part ของเฮรีคือทุกอย่างคือสวยงามเธอมีชีวิตที่แบบทำตามใจตัวเองเป็นอิสระมากๆแถมพอไปเข้าคู่เคมีกับนักข่าวหนุ่มของเราก็คือแบบทำให้เธอก็แบบรู้สึกแบบ feel good ขึ้นมาเราก็รู้สึก feel good ไปด้วยจนทำให้ผมรู้สึกเลยว่าสุดท้ายแล้วนะถ้าพอตัวละครของเรามันเริ่มตระหนักรู้ถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเขาเองครับอย่างเฮรีอย่างเงี้ยพอมันรู้ตัวขึ้นมาสุดท้ายถ้าเธอหายไปจริงๆผมคงเศร้าน่าดูเหมือนกันก็เลยต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเอ่อเรียกว่าหาทางลงให้ตัวละครอย่างเฮรีได้ยังไงซึ่งผมชอบมากเลยนะครับแล้วก็อ่าโอเคเรื่องเรื่องความรักก็อย่างที่บอกไปนะมันก็จะมีเหมือนเป็นอ่ารักสามเศร้าบวกหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะจริงๆมันก็คือเป็นอ่าเจ้าของร่างเดียวกันแต่ว่ามีสองบุคลิกนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีคนที่ชอบไม่เหมือนกันมันก็เลยจะมีความวุ่นวายในความรักของแก๊งนี้นิดนึงเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่ผมว่าเขาทำไม่ดีก็คือว่า ตัวละครในเรื่องครับ เป็นตัวละครที่มีปมเกือบหมดเลยอ่าตัวผมเรียกขออนุญาตเรียกพระเอกไปก่อนนะ ถึงผมจะไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ก็คือคุณอีจินอุกอ่ะมันมีการปล่อยมานิดหน่อยครับว่าจริงๆเขาก็มีครอบครัวต้องดูแลอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าตัวละครในเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นตัวอึนโฮเองที่บอกเลยว่าโคตรดราม่าชีวิตคือแบบแย่มากครับตัวพระรองของเราก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือชีวิตที่แบบแม่เขาหลังจากที่เสียพี่ชายไปก็ทำให้ครอบครัวคือเป๋ไปเลยนะครับแล้วเขาก็กลายเป็นคนที่เย็นชาจนกระทั่งเขาได้มาเจอตัวเฮรีแล้วก็ได้เปิดใจรักครั้งใหม่อะไรประมาณนี้ feel good มากคู่นี้ผมชอบมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความดราม่าของเรื่องนี้ทำได้ดีมากโดยเฉพาะปมสำคัญเลยก็คือว่าเฮรีตัวจริงครับก็คือน้องสาวของอึนโฮหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้มันเป็นบาดแผลในใจของอึนโฮมาโดยตลอดครับซึ่งในเรื่องก็จะคอยเฉลยมาเรื่อยๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ๋อและที่สำคัญอันนี้พอดีผมได้ดูพากย์ไทยผมชอบเสียงพากย์ไทยมากเลยอ่ะโดยเฉพาะคนพากย์เสียงของเฮรีอ่ะคือพากย์ปุ๊บนึกถึงพี่ปามี่ทุกทีเลยมันจะมีความแบบเย็นเสียงมันเย็นเย็นเนื่อยๆอะไรประมาณนี้คุณลองไปฟังดิโคตรเพลินเลยนะครับแล้วก็เป็นพอเป็น character ของเฮรีที่มีความแบบซึนๆน่ารักน่ารักด้วยมันก็เลยแบบทำให้ character เนี้ยดูดีขึ้นมาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Dear Hyeri นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่านะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าก็สะท้อนจิตใจของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เธอถูกกดดันสารพัดเลยนะครับทั้งความเครียดความกดดันต่างๆทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักจนทำให้เธอต้อง สร้างอีกตัวตนหนึ่งขึ้นมานะครับซึ่งมันก็คือเป็นตัวตนที่เหมือนน้องสาวของเธอนั่นแหละครับแล้วก็ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งตามใจใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับแล้วก็มาพัวพันกับนักข่าวหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่เป็นรักครั้งใหม่ของเธอนะครับแต่จริงๆความวุ่นวายยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าอีแฟนเก่าที่เลิกกันไปก็ยังคอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆคอยมาเป็นห่วงอยู่นะครับก็เลยเกิดเป็นไอ้รักสามบวกหนึ่งเศร้าที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยมันจะลงเอยยังไงและโดยเฉพาะชะตากรรมนะครับของตัวละครอย่างเฮียรีนะครับที่เป็นบุคลิกที่ถูกสร้างขึ้นมาสุดท้ายมันจะลงเอยยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากรอตอนต่อไปอีกแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะต้องมากด fast track ทุกครั้งทีละเก้าบาททีละเก้าบาทมันเสียเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมีแพ็กเกจดีๆมาแนะนำนะครับกับแพ็กเกจเสริมนะครับเหมา Fast Track นะครับสามสิบวันไปเลยจุกๆนะฮะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับซึ่งนี่นะครับคือแพ็กเกจที่จะตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามันคือแพ็กเกจที่คุณจะได้เหมาจ่าย Fast Track ของทุกเรื่องดูรวดเดียวได้เลยนะครับถ้าเรื่องไหนนะครับในระยะเวลาสามสิบวันนะครับมีเปิด Fast Track ไว้ไม่ว่าจะเป็นกี่ตอนก็ตามคุณสามารถดูได้ทันทีนะครับไม่ต้องมานั่งกดรายตอนอีกต่อไปนะครับบอกเลยนะครับว่าแพ็กเกจนี้คุ้มมากๆนะครับอย่าลืมไปสมัครกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Dear Hyeri นะครับ Hyeri รักนี้มีไว้เพื่อเธอนะครับสามารถติดตามรับชมได้ทาง Monomax นะครับทั้งภาคไทยและซับไทยนะครับทุกวันอังคารนะครับได้ที่ Monomax ที่เดียวนะครับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย